เราจะไม่เถียงกันเรื่องนี้แล้ว เพราะว่า คนที่มีลูกจำนวนมากก็คิดแบบพี่แขกได้
ครับ อืม
และเราไม่จำเป็นต้องมีลูกเพื่อที่จะรู้เท่าทัน social construction ว่าด้วยแม่ในอุดมคติพ่อในอุดมคติ
ครับ อืม
ผู้ชายในอุดมคติ ผู้หญิงในอุดมคติใช่ไหมคะ
อืม อืมครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงถึงจะเข้าใจว่าทำไมเราต้องการเรียกร้องสวัสดิการผ้าอนามัยฟรี
เออ ใช่
แล้วพี่แขกไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายที่พี่แขกจะเข้าใจว่าเอ่อ identity ของผู้ชายที่ถูกเอาไปผูกติดไว้กับลึงของเขานั้นน่ะมันสร้างความ
อืม
suffer ให้กับผู้ชายได้ขนาดไหน
อืม อืม
หรือปิตาธิปไตยอะสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ชายเวลาถูก
ครับ
sexual harassment
อื ม
หรือเวลาผู้ชายถูกบังคับให้ต้องแสดงออกถึงความเข้มแข็งร้องไห้ไม่ได้
ครับ อืม
พี่แขกเป็นผู้หญิงพี่แขกก็เข้าใจว่าผู้ชายจะเจ็บปวดได้แค่ไหนโดยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นพี่แขกก็จะพูดถึงความเป็นแม่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีลูกด้วยตัวเองเพราะว่าถ้าเราจะรอให้เราเข้าใจทุกเรื่องผ่านผ่านการประสบสิ่งนั้นด้วยตัวของเราเอง
ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชาย อืม อืม ครับอืม
เราก็คงไม่มีคนที่ตัดผมของตัวเองไปบริจาคให้คนต้องคีโมแล้วผมร่วงเพราะเขาเป็นมะเร็งอะค่ะเพราะว่าต้องรอให้เราเป็นมะเร็งก่อนเหรอคะเราถึงจะเข้าใจความเจ็บปวดของคนเป็นมะเร็ง
อืม อืม ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะไอคอมเมนต์ที่บอกว่าพูดอย่างนี้ได้สิเพราะว่าเธอไม่มีลูกเป็นคอมเมนต์ของคนโง่ค่ะ
อืม
โง่มากๆโง่มากที่สุดถึงที่สุดในโลกเป็นคนโง่เป็นคนโลกแคบเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในกะลา
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนที่กระบวนการคิดไม่สมบูรณ์
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ
จบไปด้วยประการฉะนี้นะฮะ อุ๊ย วันนี้จบด้วยความซอฟต์ใส
ตอบ